สวัสดีค่ะวันนี้นะคะบีก็มีชีมมาแนะนำนะคะซึ่งตัวบูตเตอร์ตัวเนี้ย มันช่วยให้ดีกลับมาลักแร้ขาวใสได้เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนบีแพ้โลออนหนักมากเลยนะคะแพ้ถึงขั้นแบบคือลักแร้ไหมแล้วก็ขึ้นแบบเป็นตุ่มหนังไก่เป็นตุ่มดําๆอ่ะคือไหมไปเลยนะคะเกิดจากการแพ้โลออนนะคะแพ้มาหลายปีแล้วเนาะก็มาเจอบุตเตอร์แล้วก็ได้ลองเปิดใจใช้ดูนะคะใช้ได้หลายกระปุกล้วเนาะใช้เช้าใช้กับก่อนนอนเลยนะคะอาบน้าเสร็จก็รีบมาทาทา,ทา,ทาตอนหมาดๆเนื้อครีมมันก็ ก็ซึมเข้าเร็วนะคะแล้วก็มันเห็นผลชัดเจนเพราะว่าบีใช้อย่างสม่ําเสมอใช้เป็นประจำทุกวันนะคะนี่นะคะเนี่ยคือได้แบบเนี้ยถือว่าดีนะคะเมื่อก่อนคือแบบมันไหม้มากๆอ่ะเนี่ยแล้วก็เนี่ยบีก็ใช้ทาไปเลยนะคะด้วยตัวบูสเตอร์เนี่ยแหละเนื้อครีมของเขามันเข้มข้นแบบนี้นะคะแต่เวลาทาไปแล้วไม่เหนียวผิวไม่ทําให้เหนอะหนะเลยนะคะเนี่ย มีใช้ทาแบบนี้เป็นประจาอ่ะแล้วคือแบบว่าผิวมันนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะทุกคนแล้วแบบมันทําให้รักแร้ของเบียกลับมาแบบเออแบบคือดูดีขึ้นในระดับหนึ่งเนาะมันเป็นแบบสิ่งที่น่าพอใจมากๆเลยนะคะเดี๋ยวบีให้ดูรูปเนาะพที่มันเป็นแบบรอยไหมนะคะเนี่ยคือถ้าใครมีปัญหาแบบเบียสามารถทักมาสอบถามหรือว่าปรึกษาได้เลยนะคะ